ใส่เลย เดือดแล้วมั้ง
โอเค เจียวไข่กินง่ายๆที่บ้านกันครับผม บายแม่บ้าน เดี๋ยวรอไฟเดือดนิดนึงนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงก่อน
ไฟเดือดเลยน้ำมันเดือด
<laughs> เดือด
พอแล้ว
นี่โอเคปั๊บปึ๊บเขาให้ปึ๊บ
รอมันสุก
ของเราจะไม่ใช้กระทะนะครับ เราใช้เป็นแบบนี้เลย ลองดูซิจะออกมาหน้าตาแบบไหน ลองดูกัน ฟืบ โอ้ย หนังก็กำลังมัน
อย่าบุก
ไข่ก็ต้องดู ครับ ขึ้นฟองแล้วจ้า เราไม่ใส่กระทะนะครับ
จะทำเป็นก้อนมันเขาก็ทำไม่ได้ ไข่มันน้อยไป
เราใช้ไข่ 3 ใบวันนี้ 3 ใบ
โทรศัพท์ร้อนด้วย
สีสันมาแล้ว สีสันมาแล้ว
เอ๊ะ ติดไอ้นี่
ปกติถ้าใส่กระทะมันก็จะแบบว่าเราสามารถแบบ อันนี้น้ำมันได้ ปิ้นไข่ได้ อันนี้เราปิ้นตาม
เราจะ
ภาชนะ
จะดันให้มันเป็นแบบเป็นก้อนๆ มันจะติดไหม
จะเหมือนลูกฟุตบอลแล้วนะครับผม ใกล้ละ ใกล้ละ นิดเดียว นี่ ปึ๊บ ปิ้นเลยป่ะ อย่างนี้ปิ้นเลยป่ะ เฮ้ย เฮ้ย นิดเดียว อ้าว โอ้ ยอดเลย ไข่เจียวก้อนครับ โอเค